ถ้าเราจะต้องจ่ายเงินเพื่อสมัครพรีเมียมกับ เอ ไอ เราย่อมอยากได้ เอ ไอ ที่ฉลาดฉลาดแน่นอนค่ะ ดังนั้นคำถามที่มาหาอาจารย์ในเสมอคือ จะเลือกจ่ายกับ เอ ไอ ตัวไหนดีค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ประชันให้ดูเลยนะคะ เอ ไอ สายเปย์นะคะ ที่อาจารย์เนจ่ายอยู่ตอนนี้มาลองเทียบกันนะคะ ว่าโมเดลไหนฉลาดที่สุด โดยที่จะเริ่มโมเดลที่เขาบอกว่าเก่งคิดที่สุดนะคะ ของ สาม เอ ไอ ตัวดังมาประชันกันค่ะ และที่พิเศษสุดตอนนี้นะคะ ก็จะหลุดจากงานวิจัยค่ะ อาจารย์เนจะไปลองใช้นะ พรอมที่เกี่ยวข้องกับการจัดการการเรียนการสอนบ้างนะ ก็คือพรอมที่ใช้ในการเตรียมสอนนั่นแหละ โดยการที่ให้ เอ ไอ เนี่ยมาสรุปบทความแล้วมาเตรียมเป็นสไลด์นะ จะให้งานเยี่ยงทาสเลย แล้วก็หาคำถามนะคะ มาให้นักศึกษาอภิปรายสรุป Key Takeaway ด้วย โอ้โห เอาให้จุกๆเลย แล้วให้ดูนะว่า เอ ไอ ตัวที่แบบว่าฉลาดฉลาดของสามค่ายดังเนี่ย ตัวไหนจะไปรอด ตัวไหนจะปัง หรือตัวไหนจะแป๊กนะ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ค่ะ โชว์ให้เห็นกันสดๆเลยค่ะวันนี้จะเปลี่ยนโหมดจากการวิจัยไปสู่เรื่องการเตรียมสอนบ้างนะ แน่นอนเราในฐานะผู้สอน เราต้องเตรียมสอน แล้วก็บ่อยครั้งนะคะ เตรียมสอนเนี่ยมันก็เป็นงานที่ใช้เวลาอยู่เหมือนกัน ในการหาวัตถุดิบก็ใช้เวลาในการเตรียมสไลด์อีกนะ แล้วยังต้องทำแบบฝึกหัดกิจกรรมให้กับนักศึกษาอีกนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะเอา เอ ไอ ตัวที่ฉลาดฉลาดมาเป็นพันธมิตรทางปัญญาให้เรา ก็คือมาเป็นเพื่อนช่วยคิด มาเป็นผู้ช่วยอาจารย์ให้เรา เดี๋ยวดูนะว่าตัวไหนช่วยอาจารย์เนะได้บ้างใน สาม ตัวนี้นะคะ นั่นคือ ChatGPT Gemini แล้วก็ Claude ค่ะ โดยที่อาจารย์เนะจะเลือกโมเดลที่ฉลาดที่สุดเลยนะ มาเปรียบเทียบให้พวกเราฟังกันค่ะ เช่นเดิมค่ะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลามากนักนะคะ อาจารย์เนะสรุปไว้ที่ สอง นาทีสุดท้ายค่ะ ไปฟังกันได้ว่าถ้าจะต้องซื้อเนี่ย ตัวไหนมีข้อดีข้อเสียยังไงกันบ้างค่ะ อาจารย์เนต้องไปสอนเรื่องการใช้ เอ ไอ ในการใช้จัดการเรียนการสอนด้วยนะคะ ซึ่งจะมีทั้งขั้นตอนในการที่สร้างโครงสร้างรายวิชา สร้างผลลัพธ์การเรียนรู้นะคะ วันนี้จะรีวิวให้เราฟังเป็นขั้นตอนที่สองค่ะ คือการสร้างและพัฒนาเนื้อหาการสอน โดยขั้นตอนนี้นะคะ เอ ไอ จะช่วยเราในการกลั่นกรองสังเคราะห์เนื้อหาจากแหล่งข้อมูลต่างๆนะ ซึ่งช่วยเราอ่านนั่นเองล่ะค่ะ แล้วมาจัดเตรียมเป็นสื่อการสอน เอาให้ เอ ไอ เนี่ยมาอ่านประมวลผลและย่อยข้อมูลให้เราเพื่อลดเวลาในการเตรียมการสอน แล้วเราเก็บความเชี่ยวชาญของเรานะไปคิดกิจกรรมหรือไปปรับปรุงหรือเพิ่มมุมมองเชิงลึกของเรานะคะ ที่เป็นศาสตร์เราเข้าไปกับ นะกับข้อมูลเนื้อหาต่างๆ ดังนั้นสิ่งที่ทำนะคะต้องมีขั้นตอนตามนี้นะคะ หนึ่ง คือรวบรวมแหล่งข้อมูลก่อนนะคะ หาไฟล์เอกสารที่ให้ เอ ไอ สรุปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเลือก เอ ไอ ที่มีความสามารถในการวิเคราะห์เอกสารค่ะ ซึ่งแน่นอนคือ ChatGPT นะคะ แต่อาจารย์นี่จะไม่เลือก สี่ นะ จะเลือก โอ ทรี แล้วก็จะเลือก Claude นะคะ Opus โฟร์ นะ แล้วก็ Gemini สองจุดห้า Pro Preview ค่ะ แล้วก็คำสั่งค่ะ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์นี่จะมีคำสั่งนะ อลังการให้เพื่อให้ผลลัพธ์ที่คาดหวังนะ ของอาจารย์นี่อยากได้โครงร่างสไลด์นะคะ แล้วก็ชุดคำถามเพื่ออภิปราย แล้วก็สิ่งที่จะบอกว่าเป็นบทสรุปนะคะ Key Takeaway นะ นี่นะคะ นี่คือพร้อมอลังการของอาจารย์นี้นะคะ แน่นอนค่ะ สมาชิกเดี๋ยวอาจารย์นี้โพสต์ไว้ให้อย่างแน่นอนนะ ทั้งในแง่หลักการใช้ เอ ไอ แล้วก็เรื่องของพร้อมคำสั่งตัวอย่าง เดี๋ยวอาจารย์นี้ก๊อปพร้อมนะคะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย คือพร้อมนี้จะไม่สมบูรณ์ถ้าเราไม่มีข้อมูลค่ะนะแน่นอนเราไม่ให้ เอ ไอ generate แน่นอน อันนี้ต้องเป็นวิจารณญาณของอาจารย์ผู้สอน ว่าจะเอาข้อมูลไหนมาให้ เอ ไอ สรุป วิชาที่อาจารย์ใช้เป็นตุ๊กตาค่ะ คือวิชาที่ชื่อว่าการตลาดผ่านปัญญาประดิษฐ์ค่ะ หรือว่า เอ ไอ Marketing ค่ะ นี่นะคะไฟล์ข้อมูลที่อาจารย์นี้ใช้ก็คือ The State of เอ ไอ ของ McKinsey ค่ะ ซึ่งข้อมูลอัปเดตมากๆเลยเดือนมีนา สองพันยี่สิบห้า นี้เอง ไปเมื่อ สอง เดือนนี้เองอัปเดตมากจริงๆ ที่บอกว่าองค์การต่างๆ บริษัทธุรกิจหน่วยงานต่างๆ ต้องปรับตัวยังไงเมื่อมี เอ ไอ เข้ามานะ โอ้โห ซึ่งมีตัวเลขอะไรที่น่าสนใจ แต่ให้อ่านเองนี่ใช้เวลาเหมือนกันนะ เพราะมีทั้งหมดนะหลายหน้าเลยนะ ยี่สิบหก หน้าได้ ดังนั้นให้ เอ ไอ ช่วยอาจารย์เนะดีกว่าเนาะ ทั้งกราฟ ทั้งอะไรต่างๆ ข้อมูลดิบต่างๆ เดี๋ยวดูซิว่า เอ ไอ ตัวไหนจะฉลาดแล้วก็ช่วยอาจารย์เนะได้เป็นอย่างดีค่ะ ดังนั้นถ้าถามว่า เอ ไอ ตัวไหนที่ฉลาดอยู่ตอนนี้ อาจารย์เนะขออนุญาตเลือกด้วยวิจารณญาณเลยนะคะ สำหรับ ChatGPT อาจารย์เนะชอบตัว โอ สาม ค่ะ เพราะอะไรเขาให้ตัวเต็มๆเรามา โอ สี่ เนี่ยเหมือนเป็นโมเดลที่เอ่อ advanced มากกว่า แต่ไปเก่งด้านเรื่องของการทำ coding กับ Visual Reasoning ก็คือตรรกะที่แบบเป็นภาพนะคะ แต่ขณะที่ โอ สาม เนี่ยค่อนข้างคิดเชิงตรรกะแล้วงานที่เป็น advanced ได้มากกว่า แล้วก็ขณะเดียวกันก็ให้โทเก้นมาอย่างเต็มๆ ก็เลยเลือกเป็น ChatGPT โอ สาม ค่ะ อธิบายให้พวกเราฟังก่อนเลย แล้วก็ Gemini นะคะ เลือก สองจุดห้า Pro Preview ค่ะนะ เพราะเป็นโมเดลฉลาดที่สุดแล้ว แล้วออกมาในงาน Google ไอ โอ เมื่อเดือนพฤษภาที่แล้วเนี่ย โอ้โห ตื่นเต้นอลังการมาก แล้วที่สำคัญนะ Gemini ให้โทเก้นเยอะ เยอะจริงๆ เดี๋ยวลองดูผลจากตอนที่อาจารย์ในทดสอบนี้ก็ได้ แล้วก็ Claude Opus โฟร์ ค่ะ น้องใหม่ที่ออกมานะคะ เพื่อตามการแข่งขันนี้ ฉลาดจริงๆ ฉลาดมาก Claude จริงๆเนี่ย ต้องบอกว่าเขาเป็นอะไรที่ ละเอียดงานละเมียดนะเอ่อแต่ข้อจำกัดของ Claude ก็คือว่าโทเก้นเนี่ยมีจำกัดพรีเมียมฟังก์ชัน Pro ของ Claude นะคะ ก็ค่อนข้างหมดเร็วค่ะ ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ธรรมดาธรรมดานี่ไม่สามารถใช้ Opus โฟร์ ได้ ดังนั้นการเปรียบเทียบนี้เป็นการเปรียบเทียบเพื่อให้พวกเราช่วยกันดูว่า ถ้าจะต้องจ่ายเงินค่าพรีเมียม Subscription ให้กับ เอ ไอ เราจะเลือกตัวไหนดีที่จะเหมาะกับงานเตรียมการสอนของเราค่ะ อาจารย์เนรีวิวในคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ เดี๋ยวทิ้งการ์ดไว้ให้ว่า เอ ไอ ทำงานให้กับเราเป็น สี่ แบบให้เราเลือกโมเดลเลือกฟังก์ชันตามงานที่เราจะให้ เอ ไอ ทำต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า ดังนั้นเนี่ยงานนี้เป็นงานที่ เอ ไอ ต้องวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลต้องมีการใช้ reasoning นะแล้วก็เขียนให้เรา นั่นคือต้องเปิดไฟล์แนบ ต้องคิดวิเคราะห์ไฟล์แนบเพื่อสรุปให้เราทำโครงร่างสไลด์ให้เราทำคำถามให้นักศึกษาช่วยอภิปรายให้เราว่าเป็นการเรียนการสอนในระดับปริญญาโท นักศึกษาต้องคิดวิเคราะห์ไปพร้อมกับเรา ดังนั้นเพื่อให้เราช่วยเตรียมสอนก็เอา เอ ไอ มาคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลก่อนรอบหนึ่ง แล้วเราก็ทำหน้าที่ตรวจสอบคัดกรองไม่ใช่เอาไปใช้เลยนะคะ ดังนั้นโทเก้นจะถูกแบ่งไว้กับทั้งการคิดและการเขียนค่ะ ตามรูปนี้เลยนะที่อาจารย์เนไฮไลท์ไว้ให้ดู ก็ต้องเลือก เอ ไอ โมเดลที่คิดเก่งๆนะแล้วก็เขียนเก่งๆด้วย เดี๋ยวลองมาดูผลกันนะคะ อาจารย์เนใส่ prompt ไว้กับทั้งหมดแล้วนะคะ พร้อมกับไฟล์แนบนะคะ แล้วแน่นอนโมเดลที่เราเลือกนะคะ ถ้า ChatGPT ก็คือ โอ สาม ค่ะ ตรงนี้ถ้า Gemini ก็คือ สองจุดห้า Pro Preview ถ้า Claude ก็มาเลือกตรงนี้นะคะ เป็น Claude Opus โฟร์ ค่ะ กดพร้อมกันเลยนะคะ เรียกว่าใกล้ๆจะพร้อมกันเลยค่ะ ให้ทุกตัวทำงานค่ะ นี่คือสิ่งที่เห็นนะคะ คือตัวที่เขียนเร็วที่สุด เอาเป็นว่าคิดแล้วเขียนเร็วที่สุดนั่นคือ Claude ค่ะ ตัวที่คิดแล้วเขียนเร็วตามลงมาก็คือ ChatGPT โอ ทรี ค่ะ Gemini สองจุดห้า Pro คิดนานจริงๆ คิดละเอียดจริงๆ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูโมเดลการคิดของเรานะ ตอนนี้ยังคิดไม่เสร็จเลย Claude เขียนไปถึงไหนต่อไหนแล้วนะคะ ChatGPT เนี่ยความแปลกก็คือว่าสั่งเป็นภาษาไทยทุกทีจะออกภาษาไทยค่ะ ประหยัดโทเก้นนะไปออกเป็นภาษาอังกฤษมาให้อาจารย์เนะค่ะนะไม่ออกภาษาไทยทั้งที่ตามกฎการสั่งเนี่ยปกติสั่งไทยได้ไทย สั่งอังกฤษได้อังกฤษ แต่อาจารย์นี่จะให้ดู Gemini ค่ะ เขาคิดออกมาทีหลัง แต่ทำได้ยาวมากๆนะทำได้ยาวมากๆ แล้วก็เสร็จทีหลังคนอื่นด้วยเนาะอย่างที่อาจารย์เนบอกว่าสิ่งที่ได้เปรียบของ Gemini คือตอนนี้เราได้โทเก้นเยอะ ChatGPT เสร็จไปแล้วค่ะ ChatGPT เสร็จก่อนเพื่อนค่ะ แล้วตามด้วย Claude ค่ะ Claude เสร็จแล้ว แล้วค่อยต่อด้วย Gemini ค่ะ ดังนั้น Gemini ทำงานได้เยอะจริงๆนะ เปรียบเสมือนรุ่น Heavyweight เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูผลกันค่ะ เริ่มจาก ChatGPT ก่อนค่ะนะ ChatGPT ค่ะ นี่คือคำสั่ง prompt ที่อาจารย์ให้พร้อมไฟล์แนบ เขามีเวลาในการคิดอยู่ ยี่สิบสอง วินาทีค่ะ เรียกว่าเป็นอันดับสองเนาะรองจาก Claude นะ แล้วเขาก็บอกความคิดของเขาค่ะ ว่าเขาอยากจะช่วยอาจารย์ในการ ตั้งข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ แล้วก็เริ่มอ่านแล้วก็ทำออกมาค่ะ ให้ดู Presentation Outline หรือโครงสร้างสไลด์นะ อาจารย์นี่รู้สึกว่ามันหยาบไปนิดนึง ก็คือ หนึ่ง สไลด์มีอยู่ สาม bullet เนาะ แต่ตัวเลขอะไรถูกต้องนะคะ เช็คแล้วถูกต้องนะ แต่ดันไปขยันผิดที่นะ ไปทำเขาเรียกว่าทำอีโมจิให้อาจารย์เนะเนาะ ซึ่งเราไม่ได้ต้องการนะคะ Key Takeaway ก็นะคะ อ่านแล้วก็โอเค แต่ไม่ได้ถึงขนาดประทับใจนะคะ แต่ก็จะบอกว่า Key Takeaway ค่อนข้างคล้ายคลึงกันในแต่ละ เอ ไอ นะคะ ของ ChatGPT เนี่ยได้คำถามมา สี่ คำถาม ได้ สี่ คำถามมานะ เพื่อถามนักศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ governance เรื่อง workflow เรื่องความเสี่ยงต่างๆนะคะ เรื่องคุณค่าของการใช้ เอ ไอ เดี๋ยวเรามาดู Gemini ค่ะ แบบเรียกว่าเป็นพระเอกในดวงใจอาจารย์นี้อยู่ตอนนี้ คิดอะไรบ้าง คิดเริ่มจากเอ่อเคลียร์ก่อนว่าอาจารย์นี้ต้องการอะไร แล้วก็ break down request อาจารย์นี้ออกก่อน แล้วก็สร้างกลยุทธ์ในการในการจะอ่านในการจะทำก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเริ่มอ่านก่อนนะ เริ่มวิเคราะห์ McKinsey Report อันนี้ แล้วก็ค่อยๆนะเอ่อสังเคราะห์ข้อมูลออกมา เรียกว่าทำรายละเอียดเยอะมากค่ะ ในแง่ของขั้นตอนในการคิดก่อนเขียน แล้วก็พอตอนเขียนออกมาทุกคนเห็นไหมคะนะว่ามันเขียนแล้วอ่านแล้วมันอ่านแล้วมันได้ใจความ บทสรุปผู้บริหารก็สรุปจริงๆนะคะ แล้วก็มีพูดถึงเรื่องของการปรับใช้ไม่เพียงพอนะคะ คือมีความคมของมันอยู่อะ การปรับใช้เทคโนโลยีไม่ได้เพียงพอ ความสำเร็จอยู่ที่การปรับเปลี่ยนโครงสร้างองค์กรนะคะ adoption is not enough เนาะ ต้อง rewiring เนาะ เขียนได้ดีอ่ะ อาจารย์ในชอบนะคะ ถ้าเทียบว่าใครจะเอาไปทำเป็นสไลด์ได้มากกว่านะคะ ในชอบ Gemini นะ เราก็เพียงแค่แก้นิดหน่อย แล้วก็เช่นเดียวกันค่ะ ทั้ง สาม เอ ไอ เราตรวจเช็คได้หมดนะคะ เขามีลิงก์ให้ตรวจเช็คเนาะ แล้วก็ก็มีคำที่แบบเรารู้สึกว่าเออมันเอาไปใช้ได้อะการมอบหมายให้ ไอ ที ทำเรื่อง เอ ไอ อย่างเดียวมันไม่รอด เพราะ เอ ไอ คือการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจไม่ได้เปลี่ยนแปลงเรื่องเทคโนโลยีนะคะ รายละเอียดมันเยอะอะเยอะกว่า ChatGPT เยอะ ซึ่งมีแค่สาม bullet ต่อหนึ่งสไลด์ อันนี้มันมีข้อมูลเยอะอะมันมีทั้งข้อมูล มีทั้งแนวคิด มีทั้งความคิดต่างๆ ที่กลั่นกรองออกมา เอ ไอ ไม่ได้เป็นคนทำลายตำแหน่งงาน แต่เป็นคนปรับเปลี่ยนตำแหน่งงาน เออ แต่เราสังเกตนะคะ มันจะมีคำบางอย่างที่มันลิเกลิเกอยู่เนาะ นักฆ่าตำแหน่งงานอย่างเงี้ย เราต้องปรับ เราต้องเปลี่ยน ก็ต้องบอกว่า Gemini มันไม่ได้เขียนเนี้ยบ แต่มันทำให้เยอะ ทำงานให้เราเยอะมาก เป็น heavyweight อะ เป็นรุ่น heavyweight เป็นผู้ช่วยที่แบบขยันน่ะ แล้วก็อาจารย์ได้ชอบตรงนี้ค่ะ คำศัพท์เฉพาะ เพราะอาจารย์ให้สั่งไปแล้วนะคะ ถ้ามีคำศัพท์เฉพาะหรือมี case study อะไรให้เขียนออกมา เขาเขียนออกมาค่ะนะ แล้วบท key takeaway เยอะมาก แปด ข้อนะคำถามไม่เยอะ คำถาม สาม คำถาม แต่ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับใจความสำคัญ นะคะ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงองค์กร แต่ดูสีดำเนี่ยค่ะ นี่คือ Claude นะคะ Claude อาจารย์นี้เอาจอดำให้ดู Claude นี่เป็นนะเป็นแพลตฟอร์มที่เขียนภาษาดีนะคะ แต่ด้วยโทเก้นจำกัดหรืออะไรก็ไม่รู้ค่ะ ค่อนข้างห้วนนะ ความรู้สึกอาจารย์นี้คือค่อนข้างห้วนนิดนึงนะ เราก็จะเห็นนะคะว่า หนึ่งสไลด์มี สาม bullet เหมือน ChatGPT แต่ว่ามีรายละเอียดเยอะกว่า ChatGPT ชอบมากกว่านะคะ เรียกว่ารายละเอียดมาเยอะกว่า อยากให้พวกเราดูนะคะว่ามันมีตัวเลขมันมีอะไรที่ออกมาเยอะกว่า อาจารย์นี้ก็รู้สึกว่ามันเอ่อให้รายละเอียดได้ดีนะคะเพียงแต่ว่าถ้าถามนะถ้าชอบนะชอบ Gemini มากกว่า ตรงเรื่องของความมันมันเขียนแล้วมันมีคำคมมีแนวคิดด้วยความฉลาดอะแต่อันนี้ก็ฉลาดแต่เป็นฉลาดแบบนักวิชาการอะทุกคนค่ะซึ่งซึ่งเขาก็สรุปได้ดีนะคะสรุปได้ดีนะเป็นรอง Gemini นิดหน่อยแล้วก็ Key Takeaway ก็มีอยู่เป็น Bullet Point นะคะค่อนข้างมากนะถึง แปด ข้อนะคะคำถามเพื่อการอภิปรายนะคะก็มีทั้งหมด สาม ข้อนะก็ประกอบด้วยความเป็นผู้นำนะคะแล้วก็เรื่องของความเสี่ยงนะเรื่องของขีดความได้เปรียบในการแข่งขันด้วยการมี เอ ไอ แล้วก็เพิ่มอีก สอง ข้อเป็นคำถามเพิ่มเติมนะคะแต่ก็จะเห็นนะคะทุกอย่างก็จะสั้นกว่า Gemini นะจะสั้นกระชับกว่านะเนี่ยอาจจะเนื่องจากเรื่องของโทเก้นที่ limit กว่านะ Gemini ก็จะป่าสุดนะเมื่อเทียบกับทั้งหมดสรุปค่ะ สอง นาทีสุดท้ายเช่นเดิม จะซื้อ ChatGPT ก็จะเหมาะกับการทำงานซ้ำซากนะในรูปแบบโปรเจกต์หรือ Custom จี พี ที นี่คือประโยชน์ของ ChatGPT ค่ะ เขาแบบทำงานปกิณกะได้ดีนะเพราะว่าเขามีฟังก์ชันที่หลากหลาย จะสร้างรูปก็ได้นะถ้างานมันซ้ำๆก็เก็บในรูปแบบโปรเจกต์ก็ได้ หรือถ้าอยากจะแชร์ให้คนอื่นเอาไปใช้ prompt ของเราด้วยก็ทำ Custom จี พี ที ก็ได้ หรืออยากไปใช้ของคนอื่นก็เข้าไป Explore จี พี ที ก็ได้ ดังนั้นถ้าจะซื้อ ChatGPT คือมันเป็นงานที่ซ้ำซากนะคะ งานเขียนที่มันซ้ำๆนะคะ อันเนี้ย ChatGPT จะดี ถ้าจะซื้อ Gemini ค่ะ ช่วงนี้เหมาะมากเลยสำหรับงานที่เป็นงานคิดนะหรือ Deep Research นะคะ Gemini ให้โทเก้นเยอะ แล้วก็ฉลาด เขียนละเอียด แต่ต้องบอกก่อนนะคะ ภาษามีความลิเกค่ะ อันนี้แอบบอกไว้เลย ต้องมีการปรับภาษาด้วยนะ อย่าปล่อยคำของ Gemini ไปนะคะ จะมีความเวอร์วังอลังการมาก เมื่อกี้เห็นแล้วเนาะนักฆ่าตำแหน่งงานอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมาที่ Claude นะคะ ภาษาจะนุ่มลึกนะคะ แบบนักวิชาการ ภาษาดี อ่านไฟล์แนบก็ละเอียดนะ เก็บข้อมูลได้ดีนะ แต่ โทเก้นน้อยนะคะ ดังนั้นบังคับให้เขียนค่อนข้างกระชับนะคะ ดังนั้นเมื่อเทียบกับ Gemini ก็เลยจะด้อยกว่าในเรื่องตรงนี้ แต่ภาษาแทบไม่ต้องปรับเลยนะคะ ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น Claude อยู่ สามตัวก็จะวิเคราะห์งานที่อาจารย์ให้ในแนวทางเดียวกัน เพียงแต่ว่าพวกเราจะชอบแบบไหน ก็เลือกใช้ตามอัธยาศัย เป็นอย่างไรบ้างคะ ชอบไหมคะสำหรับการเปรียบเทียบว่าถ้าต้องจ่ายเงินเนี่ยจ่ายตัวไหน อาจารย์นี่ไม่ฟันธงเป็นความชอบของแต่ละคนนะคะ ดังนั้นทุกคนก็แล้วแต่แล้วกันไปลองดูแล้วคุณชอบตัวไหนคุณก็เลือกจ่ายตัวนั้น ถ้ายังไงถ้าชอบวิดีโอชุดนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ให้อาจารย์นี้นิดนึง กดแชร์ไปให้คนที่ได้ใช้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเวลาคลิปใหม่มาค่ะ แล้วก็เช่นเดิมนะคะ สนใจอะไรก็คอมเมนต์ไว้ค่ะสำหรับสมาชิกค่ะ อาจารย์เนจะมีตัวโคลนนิ่งวิดีโอให้ แล้วก็มี prompt นะคะในวิดีโอไว้ให้ด้วยเลย สมาชิกสามารถเอาไปใช้ในการสรุปเนื้อหาเตรียมสอนได้เลยนะคะ ก็ Copy กันไปเลยใต้ description ค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ